ก็เอาไป
เออเชื่อรักมาก
ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์ว่าน่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวัง
โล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  เอ้าดู check sound สิ
เอาเคาะเคาะเคาะเอฟมึงอย่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ เก่าแล้ว
หรือจะ
อ๋อ
เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วมันเก่ามันเก่า
โอ้ยใจไม่ดีเลย
ทิ้งไหมล่ะมึง
แหมฟังมาตั้งนานเออ
ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาก็ได้ บ้านนาไม่โก้สเตอริโอไม่มีใช้
เออ
ฟัง มองไม่มีดาวมองไหน
โคกเก่าช้าขึ้นเองค่ะ
เปิดผิดคลื่นเปิดผิดคลื่น ผิดคลื่น อยู่คนละเต้น เอาไปแล้ว
แค่นี้เหรอ
มีแค่นี้
รางวัลที่
อ๋อเปลี่ยนคลื่น
1งวดประจำวันที่
ผิดคลื่น
1 เมษายน พุทธศักราช 2552 เลขที่ออก
หวยมาหวยมา
0 0 0 0 0 และ 0 สมน้ำหน้าถูกแดกทั้งวง
มันคุยกับเราได้ด้วยอ่ะ
เออ วิทยุไมโครโฟน
ใครถ่ายคลิปไปห้ามลง YouTube เด็ดขาดเลยนะ
กูโดนจับมึงก็โดนจับกันทั้งค่ายนะกูบอกเลย
เอาละมึง
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยไม่อยากฟัง เปลี่ยนมาก็เจอ
ขอถ่ายทอดสด
ไป เปลี่ยนอีกไม่อยากฟัง เอาทุกคืน ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ลาคิดตอน